สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี บี Orchid นะจ๊ะ เป็นช่องที่ขายกล้วยไม้นะจ๊ะ เป็นช่องเล็กๆนะจ๊ะลูกค้าจ๋า ช่วยติดตามช่วยสนับสนุนช่องของเราด้วยนะจ๊ะ วันนี้มีกล้วยไม้สวยๆมาจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าอีกแล้วนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะ มันก็โทรมาเบอร์ใต้ คิว อาร์ Code นะจ๊ะ เบอร์ของโบจ้ะ รอรับสายลูกค้าทุกท่าน โปรห้าร้อยบาทหนึ่งสิทธิ์หนึ่งคูปองยังอยู่นะจ๊ะ เราจะจับรางวัลกันในวันเกิดของโบ รอรอรอจับรางวัลกันในวันเกิดของโบนะจ๊ะลูกค้าจ๋าจ้ะวันนี้แม่คนบอนก็ฝากเหมือนเดิมจ้ะฝากกดตรงหัวแม่โป้งมือด้วยนะจ๊ะแล้วอย่าลืมกดติดตามกดตรงรูปกระดิ่งกันนะจ๊ะเพิ่มเพื่อนกันเข้าไว้จ้ะ เราพอเราลงช่องลงคลิปไปปุ๊บมันจะเด้งเข้าหาลูกค้าได้ทันทีจ้ะลืมบอกค่าจะส่งเนาะค่าจะส่งเราอยู่เหมือนเดิมเนาะเก็บเงินปลายทางก็เก้าสิบบาทแบบเหมาเหมาไม่มีบวกเพิ่มจ้ะตั้งแต่หนึ่งต้นถึงสิบต้นยี่สิบต้นก็ราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะถ้าโอนก็เจ็ดสิบบาทแบบเหมาเหมาเช่นกันจ้ะมาเรามาเจอกล้วยไม้ต้นที่หนึ่งกันเลยจ้า อ่ะต้นที่หนึ่งจ้ะวันนี้เราขอเปิดด้วยสิงโตจ้ะลูกค้าสิงโตจริงๆเห็นไหมจ๊ะใหญ่ใหญ่จ้ะสิงโตรวงข้าวลูกค้าดูดูดอก ดอกเยอะมากนี่เห็นไหมจ๊ะดอกทั้งนั้นเลยจ้ะกำลังให้ดอกจ้ะในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นจ้ะลูกค้ากอใหญ่ๆไซส์จัมโบ้จ้ะอ่ะมา ต่อไปก็จะเป็นแคทนะจ๊ะแคทตัวนี้เขามีชื่อว่า ฉงกู่สวอนฉงกู่สวอนดูดอกลูกค้าสวยมาก นี่รัวดูกอ ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทฉงกู่สวอนมี มีแค่สองกระถางนะจ๊ะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็นสุวรรณภูมิ สีส้มนี่ สวยส้มปากแดงนะจ๊ะนี่สวยๆกอใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้ะในราคาหนึ่งร้อยแปด สิบบาทจ้ะ มีแค่สองกระถางจ้ะลูกค้าจ๋า ตัวนี้จะเป็นควีนซิลิกิต สวยมากลูกค้าเห็นไหมจ๊ะสีขาว ข้างในเหลืองสวยอย่างนี้เลยจ้ะมีกระถางเดียวจ้ะมีแค่ กระถางเดียวในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท อ่ะมาต่อกันด้วยต้นนี้อะไรจ๊ะลูกค้าจ๋า ได้มาแค่กระถางเดียวดูดอก สวยมากเห็นไหมจ๊ะเขามีชื่อว่าทองดีดีไลท์นี่นี่ชอบดอกตุ่มก็มีนะจ๊ะมีแค่กระถางเดียวจ้ะมีแค่กระถางเดียวนะจ๊ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทอ่ะตัวนี้จะเป็นช้างช้างใหญ่จ้ะลูกค้าจ๋าดู ดูกอดูต้น หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นนะจ๊ะห้าต้นกระถางเนี้ย มีห้าต้น เป็นช้างชมพูนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทไม่ใช่ชมพูอ่อนนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเป็นชมพูดอกเข้มสวยมากจ้ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ อีกหนึ่งกระถางจ้ะนี่ เป็นกระถางที่สองนะจ๊ะอันนี้มีสี่หนึ่งสองสามสี่ต้นบิ๊กบิ๊กจ้ะนี่เจ็ด ร้อยบาทจ้ะช้างชมพูดอกแจ่มแจ่มจ้ะลูกค้าจ๋าอ่ะมา ใหญ่ก็รอบที่แล้วเยอะเลยจ้ะลูกค้าจ๋า อ่ะเข้ามาในนี้ลูกตัวนี้จะเป็น เมมเทียนชัยเข้ากับสามปอยเหลือไม่เยอะแล้วจ้ะเหลือแค่สองกระถางดอกสวยบานนานบานทนออกดอกเก่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตัวนี้จะเป็น ไม้บลูเข้ากับไพริเวอร์ นี่สองต้นนะจ๊ะลูกค้าเหลือแค่กระถางเดียวจ้ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตัวนี้จะเป็นไม้เหลืองเข้ากับไพริเวอร์เหลือสามกระถางจ้ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อย ยี่สิบบาทเหลือแค่สามกระถางนะจ๊ะตัวนี้จะเป็น กุหลาบลอเรนเซียเข้ากับเดียไนท์ นี่ดูสองต้นคู่ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าสองต้นคู่ใหญ่ๆเขาจะออกดอกเก่งนะจ๊ะออกดอกบ่อยในราคาหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทจ้ะสวยทุกต้นเลยลูกค้าสวยมากๆเลยจ้ะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็นกุหลาบกระเป๋า เปิดเผือกจ้ะ แม่คนบอนไปเจอสวยๆก็ต้องเอาออกมาจ้ะ หนึ่งร้อยหกสิบบาทกุหลาบกระเป๋าเปิดเผือกตัวนี้จะเป็นพระรอ เข็มแสด เขาจะออกดอกทั้งปีนะจ๊ะลูกค้าจ๋า พระรอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะตัวนี้จะเป็น เข็มแดง ป่าอ่านี่กอใหญ่ๆแบบนี้จ้ะ กอใหญ่ไม่รู้กี่ต้นจ้ะเขาเอามัดรวมกันลากเดินดีเดินสวยแล้วเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่ะตัวนี้จะเป็น ไอยเรศเผือก ไม้หายากจ้ะลูกค้าลากเดินดีเดินสวยแล้วนะ ไอยเรศเผือกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็นไอยเรศ ชมพู สองต้นคู่ไอยเรศชมพูฝักข้าวโพดหนึ่งร้อยหก สิบบาท เอาเรามาต่อกันด้วยไอยเรศแดงนะจ๊ะเป็นไอยเรศลูกผสมระหว่างช้างกับไอยเรศแดงนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะตัวนี้จะเป็นกุหลาบลอเรนเซียเข้ากับซันเซ็ตออกดอกทั้งปีนะจ๊ะออกดอกเก่งออกดอกบ่อยดอกหอมหอมจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมดแล้วหมดเลยจ้ะชุดนี้ในส่วนใหญ่ไม่มีแล้วนะจ๊ะลูกค้าออกไม่ทันจ้ะตัวนี้จะเป็นฟอร์มกอจ้ะลูกค้าจ๋านี่ สามสี่ต้นนะจ๊ะลูกค้าแตกหน่อกันให้ยิบยับเลยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะอ่ะมาตัวนี้จะเป็นหัวกระเทียมหรือลูกเอนไซเคียนะจ๊ะออกดอกเก่งออกดอกบ่อย ดอกหอมด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอันนี้จะเป็นเขา แกะเผือก ฟอร์มกอนะจ๊ะลูกค้าสี่ห้าต้นนะจ๊ะในกระถางนี้ ทรงเขาเหมือนไม้เหี่ยวนะจ๊ะแต่ไม่เหี่ยวจ้ะลูกค้าจ๋าทรงเขาเป็นแบบนี้เองจ้ะเขาแกะเผือกสองร้อยบาทตัวนี้จะเป็นเขาแกะชมพู เขาแกะชมพูหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้นสวยๆกริบกริบเลยจ้ะตัวนี้จะเป็น รูโซนิก้าเข้ากับลาเมลาต้า สวยมากลูกค้าดอกสวยเดี๋ยวแม่คนบอลจะบอกก่อนนะจ๊ะเขาเป็นไม้เพาะเมล็ด แล้วดอกเขาจะ แตกต่างกันจะไม่มากกันน้อยจ้ะจะมีเข้มมีจางนิดเดียวเท่านั้นเองดอกสวยมากๆจ้ะลูโซนิก้าเข้ากับลาเมลาต้าหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ะ ไม้ดอกหอมจ้ะลูกค้าจ๋าแล้วสวยไม้หายากด้วยจ้ะไม้อันเนี้ยถ้าบางที่นะเขาจะขายราคากันแรงๆเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็นมารายแดงฟอร์มกอใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะ สองร้อยห้า สิบบาท ตัวนี้จะเป็น มาลายแดง สามต้นนะจ๊ะนี่สองร้อยบาทจ้ะสองร้อยบาทเท่านั้น อ่ะจบแล้วข้ามมาสายเลยลูก ข้ามมา ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเนเตอร์เผือกจ้ะ สวยๆเลยลูกค้าเนเตอร์เผือกหนึ่งร้อยสามสิบบาท อันนี้จะเป็นเดี๋ยวนะจ๊ะลูกค้าจ๋าอันนี้คือสายไหมไกลลิศลูกอดูสายลูกค้าจ๋าสวยๆเลยจ้ะหนึ่งร้อยสามสิบบาท ตัวนี้จะเป็นเหลืองจันทร์ เข้ากับข้างสั้นดูกอลูกค้า สวยมาก สายอวบกอใหญ่จ้ะหนึ่งร้อย สามสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น เนต เตอร์ม่วง อืมให้ลูกค้าดู ดูกอเห็นไหมจ๊ะลูกค้านี่ กอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยจ้ะเนเตอร์ม่วงหนึ่งร้อย สามสิบบาทจ้ะ กอใหญ่มากจ้ะเนเตอร์ม่วงนี่มาตัวนี้จะเป็น สายหลวงใต้ ดูกอ กอใหญ่สายยาวจ้ะ สายหลวงใต้หนึ่งร้อย สามสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น โอโน่ดอกใหญ่ อ่ะลูกค้าดูจ้ะลูกค้าจ๋าโอโน่ดอกใหญ่กอมะหึมาจ้ะ ไม่ใช่ใหญ่แต่ดอกนะจ๊ะกอก็ใหญ่หนึ่งร้อย สามสิบบาทจ้ะ จ้ะปุ๋ยมาแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋าปุ๋ยของเราเป็นปุ๋ยกล้วยกล้วยไม้เกรดดีนะจ๊ะวิธีใช้ของเราก็ ใส่ฉีดใส่ฟ็อกซี่นะจ๊ะฉีดประมาณหนึ่งช้อนชาต่อหนึ่งฟ็อกซี่นะจ๊ะลูกค้าจ๋าถ้าหนึ่งช้อนโต๊ะช้อนที่เรากินข้าวอะเนาะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะจ๊ะฉีดประมาณ เจ็ดวันถ้าใครขยันนะจ๊ะมีเวลาว่างๆก็เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่งก่อนฉีดปุ๋ยก็ให้รดน้ำก่อนนะจ๊ะลูกค้าจ๋ารดน้ำก่อนประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีจ้ะในราคา หนึ่งร้อยบาทจ้ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเป็นปุ๋ยบำรุงรากบำรุงต้นเร่งดอกไปในตัวนะจ๊ะลูกค้าจ๋า อ่ะอ่ะมาต่อกันด้วยมีโอโน่ดอกใหญ่ก็ต้องมีโอโน่สเปซจ้ะลูกค้าดูเห็นไหมจ๊ะดูสาย ยาวๆแบบนี้นะจ๊ะโอโน่สเปซหนึ่งร้อย สามสิบบาทเท่านั้นจ้ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะโอโน่สเปซสเปซมาถึงนี่ตัวนี้จะเป็น สายน้ำผึ้ง ไทยโอ้โหดูสายลูกค้าเห็นไหม สาย สายน้ำผึ้งไทยหนึ่งร้อยสามสิบบาทตัวนี้จะเป็นสายน้ำผึ้งลาวเข้ากับข้างสั้น สวยๆแบบนี้เลยลูกค้าหนึ่งร้อย สามสิบบาทสายน้ำผึ้งลาวเข้ากับข้างสั้นนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็น โอโน่เผือก ไม้หายากลูกค้านี่ น้อยส่วนที่จะมีจ้ะโอโน่เผือกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะโอโน่เผือกแล้วตัวนี้จะเป็นโอโน่ชมพูนี่ไม่ไม่แพ้กันเลยเห็นไหมจ๊ะระหว่างเผือกกับชมพู หนึ่งร้อย สาม ห้าสิบบาทจ้ะ <laughs> เบรกตัวโกงเลยจ้ะลูกค้าจ๋าตัวนี้คือสายน้ำครั่ง สาวยาวๆอวบๆแบบนี้เลยจ้ะกำลังแตกกอ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสายน้ำครั่งนะจ๊ะไม้หายากตัวนี้จ้ะตัวนี้จะเป็น สายเมืองงาวอ่ะ กอไม่แพ้ใครเลยลูกค้าเห็นไหมจ๊ะสายเมืองงาวหนึ่งร้อย สามสิบบาทจ้ะสายเมืองงาวตัวนี้จะเป็น ลูกสายหลวงใต้ นี่ ไม้กอบ้านแม่คนมือบอนนี่ไม่แพ้ใครนะจ๊ะตระกูลสายหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะลูกสายหลวงใต้ตัวนี้จะเป็นสาย ม่วง ไม้หายากจ้ะสวยแล้วเห็นไหมลูกค้า สวยแล้วตะเกียงมาพึบพับหน่อใหม่แตกพึบพับแบบนี้เลยจ้ะหนึ่งร้อย ห้า สิบบาท ตัวนี้จะเป็นผาเวียง กอใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้ะสวยมากผาเวียงหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทจ้ะผาเวียง ผาเวียงนี่เป็นไม้ป่านะจ๊ะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็นข้างสั้น สี่ เอ็น ดอกนี้ใหญ่เลยจ้ะเขาผสมกันขึ้นมาใหม่จ้ะถึงได้ชื่อว่า สี่ เอ็น หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น ข้าง สั้นเผือก ดูกอ สวยมากจ้ะข้างสั้นเผือกหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะข้างสั้นเผือกนะจ๊ะตัวนี้เป็นข้างสั้นม่วงอ่ะเห็นนะจ๊ะ ข้าง สั้นม่วงดูกอลูกค้าเห็นไหมนี่ กอใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้ะหนึ่งร้อย สามสิบบาทจ้ะ แดดมาแป๊ดเลยจ้ะตัวนี้จะเป็นมัดฉานุลูกค้าดูอ้อมไม้ได้เห็นไหมจ๊ะนี่อ้อมไม้แล้วความใหญ่ของเขาความงามเนาะหนึ่งร้อย ห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็นมัดฉาเผือก เอ้ยมัดฉาเหลืองแหมปันมัดฉาเผือกมาจากไหนมัดฉาเหลืองหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ <laughs> ตัวนี้จะเป็นมัดฉาชมพูไหม หนึ่งร้อย แปดสิบบาทจ้ะตัวนี้จะเป็นกุหลาบอินทจักรเข้ากับซันเซ็ตออกดอกทั้งปีนะจ๊ะดอกหอมหอมมากๆออกดอกเก่งหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทจ้ะ ตัวนี้เขาจะมีชื่อว่าแววละวี แววระวีออกดอกทั้งปีนะจ๊ะเป็นตระกูลเข็มนะจ๊ะตระกูลเดียวกับเข็มแสดคล้ายกับเข็มแสดแต่เขาจะออกดอกเก่งทั้งปีจ้ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะอ่ะมา มาเจอกับแคทกอใหญ่กอยักษ์อีกแล้วจ้ะลูกค้าจ๋า ตัวนี้จะเป็น King of ไต้หวันมีไม่เยอะเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าในสวนใหญ่ก็แทบจะไม่เหลือแล้วจ้ะสวยๆนะเราจะคัดแต่ไม้สวยๆกอใหญ่ๆมานะจ๊ะนี่ King of ไต้หวันดูกอ สองร้อยบาทจ้ะ King of ไต้หวัน ตัวนี้จะเป็น มาเก๊ากอเล็กนะจ๊ะอันนี้จะเป็นมาเก๊ากอเล็กให้ดูกอเล็กของแม่คนมือบอนซะก่อนเห็นไหมจ๊ะดูหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะมาเก๊าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตัวนี้จะเป็นมาเก๊า สองร้อยจ้ะนี่ กอหนึ่งหนักประมาณเกือบห้ากิโลจ้ะลูกค้าจ๋าเขาใหญ่มาก มาเก๊าสองร้อยบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น ลักกี้ มังกร ดูกอ ใหญ่มากจ้ะลูกค้าจ๋าสองร้อยบาทลักกี้มังกรอ่ะเข้านี่หรือไปนี่เลยลูก เข้ากลางก่อนเนาะ อ่ะเอาแคทก่อน ตัวนี้จะเป็น โอ้โหกอ เขามีชื่อว่า พัชระ แฟนซีอ่ะ นี่ พัชระแฟนซีกอใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะ สองร้อยบาทนะจ๊ะพัชระแฟนซี มาตัวนี้จะเป็น เนลแฮมเมอร์ เนลแฮมเมอร์ นี่มีดอกนะจ๊ะลูกค้าจ๋ามีช่อดอกนะจ๊ะมีไม่เยอะจ้ะเนลแฮมเมอร์นี่เหลืออยู่แค่สามกระถางใช่ไหมลูก สามกระถางจ้ะดอกเขาสวยมากเลยเนลแฮมเมอร์หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทจ้ะเนลแฮมเมอร์แล้วตัวนี้จะเป็น แอนนา แอนนานี่ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะจ๊ะในสวนก็จะหมดแล้วจ้ะ นี่กอ เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ แอนนานะจ๊ะลูกค้าจ๋าแอนนาแล้วตัวนี้จะเป็น ตัวนี้คือ เขามีชื่อว่า ริเวอร์แควร์สเปซสมชื่อจ้ะดูดอก สวยมากเป็นหวายเอ้เป็นแคทดอกกลางนะจ๊ะนี่ ดอกเขาสวยอย่างนี้เราออกดอกเก่งออกดอกบ่อยนะจ๊ะริเวอร์แควร์สเปซหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น เย็น เย็น ยังไม่เย็นยังร้อนเย็นโคโรนากรีน ไม้หายากนะจ๊ะเย็นโคโรนากรีนเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอยู่ในกระถางใหญ่นะจ๊ะลูกค้าเราเปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็น สตาร์ออฟสยามสตาร์ออฟสยามนี่มีช่อดอกทุกกระถางนะจ๊ะ นี่สตาร์ออฟสยามดูกอลูกค้าไม่รู้กี่ต้นจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สตาร์ออฟสยามแล้วมาถึงนี่ ตัวนี้จะเป็นใจรักบีท อ่ะหนูช่อดอกลูกค้า ใจรักบีทสีม่วง สีบลูเขาไม่ออกม่วงจ๋านะจ๊ะจะเป็นสีบลูสวยมากจ้ะใจรักบีทหนึ่งร้อย ห้า สิบบาทจ้ะใจรักบีทตัวนี้จะเป็น ทินฟง ทินฟงลิตเติ้ลบอยดูกอลูกค้า นี่ ไม่ได้โม้จ้ะใหญ่มากๆทินฟงลิตเติ้ลบอยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลายนี้กลับไปเลยนะลุงเนาะ ตัวนี้จะเป็นหลุยชินนารี เผือกหรือดอกสีขาวนี่เองจ้ะ มีต้นหนึ่งมีดอกอ่ะให้ดูดอกนี่นะจ๊ะลูกค้า ดอกเขาจะสีขาวออกดอกเก่งเห็นไหมจ๊ะนี่ออกดอกเก่งออกดอกบ่อยแล้วกอนี้ลูกค้า นี่แม่คนมือบอนคัดมากระไม้กระมือจ้ะกอ กระถางหนึ่งไม่ต่ำกว่าเจ็ดต้นไม่ต่ำกว่าเจ็ดต้นลูกค้าจ๋ากอใหญ่ๆทั้งนั้นเลยสองร้อย สองร้อยบาทจ้ะนี่กอเห็นไหมกอใหญ่มหึมาจ้ะสองร้อยบาทจ้ะหลุยชินนารีฟอร์มกอเลยจ้ะ หรือเข็มญี่ปุ่นขาวเนี่ยเนาะที่เขาเรียกกันเข็มญี่ปุ่นนะจ๊ะตัวนี้จะเป็น กุหลาบโกกิ สองต้นคู่งี้เลยจ้ะในราคาหนึ่งร้อย หกสิบบาทหรือห้าสิบบาทจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น กุหลาบเหลืองโคราชสองต้นคู่สวยๆอย่างนี้เลยลูกค้าเห็นไหม ดอกหอมมากๆจ้ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสองต้นคู่นะจ๊ะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็นกุหลาบเหลืองโคราชดอกเขียวนะจ๊ะ เหลือแค่กระถางเดียว สองร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็นกุหลาบเหลืองโคราช เข้ากับเวียดนาม ออกดอกทั้งปีดูก้านเป็นสักขีพยานได้ออกดอกเก่งหนึ่งร้อย สามสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็นกุหลาบเหลืองโคราชเข้ากับหลุยชินนารี นี่ดูกอเขาจะได้ความหอมความสวยของกุหลาบเหลืองโคราชนะจ๊ะและได้แตกกอเก่งเหมือนหลุยชินนารีจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็น บางกอกวิราชเข้ากับซันเซ็ตดอกส้มแสดสองต้นคู่อ่ะให้ดูงี้เลยจ้ะหนึ่งร้อย สามสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็นเอื้องคำตาดำ ดูราก รากเดินดีเต็มกระถางแบบนี้นะจ๊ะ เอื้องคำตาดำหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็นเอื้องสายเสิร์ชอ่ะ ออกดอกแล้วนะจ๊ะ นี่คือช่อดอกของเขาลูกค้าจ๋า นี่นี่ช่อดอก นี่ช่อดอกเริ่มมาแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า ในราคาหนึ่งร้อย ห้าสิบบาท เริ่มแทงตาดอกมาแล้วจ้ะ ตัวนี้จะเป็น ช้าง เข้ากับโคอิชิ มีช่อดอกทุกกระถางนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแม่คนมือบอนขี้โม้เห็นไหมจ๊ะ นี่คือช่อดอก ออกดอกเก่งนะจ๊ะ ออกดอกบ่อยช้างเข้ากับโคอิชินะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็น ช้างกระ มีช่อดอกแล้วเช่นกัน อ่ะ นี่ลูกค้าจ๋าเห็นไหม หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ช้างกระต้นใหญ่นะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็นช้างพลาย กระถางละหนึ่งร้อยนะจ๊ะหนึ่งร้อย ช้างตอนเนี้ยที่สวนของเราหมดนะจ๊ะที่เราเคยจำหน่ายอยู่เนาะจะมีช้างพลาย ช้างกระ ช้างส้ม ช้างเผือก ช้างแดง ช้างชมพู ช้างบลูนี่ยังไม่รับปากนะจ๊ะเพราะว่าต้นเขาเล็กเนาะจะมีหกสีลูกค้าถ้าสั่งครบหกกระถางจะอยู่ที่กระถางละเก้าสิบบาท ถ้าไม่ครบหกกระถางจะอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทลูกค้าสั่งจองกับโบได้เลยจ้ะเข้าสวนจะเอาออกมาให้แบบสวยๆเลยจ้ะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็น ช้างโพธิสารออกดอกทั้งปีนะจ๊ะออกดอกเก่งบานนานบานทนแต่ดอกไม่หอมนะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทตัวนี้จะเป็นช้างการ์ตูน เหลือไม่เยอะแล้วจ้ะหนึ่งร้อย ยี่สิบบาท ตัวนี้จะเป็นช้างค่อมกระ อ่ะดูช่อดอกลูกค้านี่เห็นไหม ช่อดอก เห็นไหมจ๊ะที่เห็นเห็นเนี่ย หนึ่งสองที่เห็นนี่คือสามแล้วนะจ๊ะสี่ช่อดอกนะจ๊ะที่เห็นเห็นนี่คือสี่ช่อดอกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตัวนี้จะเป็นช้างค่อมบาวตากอ่ะร้อยสามสิบนี่ช่อดอกลูกค้าจ๋าร้อยสามสิบบาท กระถางใหญ่เราหมดไปแล้วนะจ๊ะ ฮะ อันนี้ก็เป็นค่อมกะใช่ไหมล่ะลูกใช่ไหม ใช่โพดอันนี้อ่ะเรามาต่อกันด้วย เยลโลโอมจ้ะ ไม้ออกดอกเก่งนะจ๊ะออกดอกบ่อยอ่ะกระถางนี้เหลือแค่กระถางเดียวเอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะตัวนี้จะเป็นบางกอกไว้ นี่บางกอกไว้ไม้เลี้ยงแดดร้อยนะจ๊ะตระกูลแวนด้าใบร่องกลีบเขาจะเป็นสีม่วงอ่อนแล้วปากเขาจะเป็นม่วงเข้มนะจ๊ะลูกค้าจ๋าบางกอกไว้หนึ่งร้อยสามสิบบาทตัวนี้จะเป็นแวนด้าใบร่องด็อกเตอร์อเนกชมพูออกดอกบ่อยออกดอกเก่งนะจ๊ะขอแดดร้อยนะจ๊ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะตัวนี้จะเป็น หอมหมื่นลี้หอมนานหอมทนจ้ะดอกสวยมากๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็น หนวดพรามชมพูนี่ ดอกหอมดอกสวยนะจ๊ะหนวดพรามชมพูหนึ่งร้อยสามสิบบาท ตัวนี้จะเป็นช้างดำดูกอลูกค้าไม่ต้องนับต้นนะจ๊ะว่ากี่ต้นแน่นแบบนี้เลยจ้ะช้างดำสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะเหลือสองกระถางนะจ๊ะลูกค้าจ๋า ตัวนี้เหลือกระถางเดียวนะจ๊ะ ออนซีเดียมใบพายดูกอแต่กอสวยใบเริ่มเป็นใบพายแล้วนะจ๊ะออนซีเดียมใบพายหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ อ่ะตัวนี้จะเป็น หวายฟิลิปปินส์เข้ากับสสิชา จากหนึ่งร้อยหกสิบนะจ๊ะเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็นแววมยุรา ต้นอวบๆอย่างนี้เลยจ้ะรากเดินดีแล้วลูกค้าเห็นไหมจ๊ะรากเดินดีเดินสวยแววมยุราหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ตัวนี้จะเป็นเอื้องเงินหลวง กอใหญ่ๆแบบนี้เลยลูกค้านี่ ดูต้น ดูรากอ่ะให้ดูแบบนี้จ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทดอกเขาใหญ่แล้วสวยมากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็น คาตาโนเซตชาติการ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทตัวนี้จะเป็นไทเกอร์พอลเหลือแค่กระถางเดียวนะจ๊ะนี่ต้นใหม่นะจ๊ะลูกค้าขึ้นมาสวยมากจ้ะอวบแบบนี้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็นแกมมาโตเขียวอันนี้ลูกค้าให้ดูนี่ต้นใหม่นะจ๊ะแตกหน่อขึ้นมาแกมมาโตเขียวสองร้อยบาทจ้ะแกมมาโตตัวนี้หายากนะจ๊ะสองร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ อึ๊บตัวนี้จะเป็นตะขาบ ตะขาบใกล้หมดเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าตะขาบจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกอใหญ่ๆเลยจ้ะลูกค้าจ๋าอ่ะหมดแล้วนะจ๊ะจ้ะถ้าใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ code ตรงมุมจอเนาะมันก็โทรมาเบอร์ใต้ คิว อาร์ code นะจ๊ะเบอร์ของโบจ้ะแม่คนมือบอนขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะที่อุดหนุนติดตามคอยติคอยชมช่องของเรามาตลอดจ้ะขอบคุณจากใจจริงๆนะจ๊ะจ้ะวันนี้แม่คนมือบอนก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดี จ้า